แต่ก็จะมีตาไฟใสๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีน้ำเข้าไม่มีรอยแบบว่าให้รำคาญใจเลยนะคันนี้ถือว่าแบบแนะนำเลยทุกคนสวยมากนะคะ ดอกยางเหลือๆเลยนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะทุกคนนะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ นี่มันจะมี สามสิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบ อย่างนี้นะทุกคน สามสิบเอ็ด ก็คือเป็นสัปดาห์นะคะ ที่ทำขึ้นมานะคะ แล้วก็ปี ยี่สิบ แบบนี้เลยนะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ แม็กเท่มากทุกคน แม็กคือดุมากนะคะ โอเค แม็ก liner liner เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เลยนะ สวยๆแบบนี้ทุกคน บิวให้เลยประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เอ้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือสภาพสวยงามมาก เชื่อว่าผู้บ่าวหลายท่านเห็นนะคะ ต้องชอบคันนี้แน่ๆเลยนะอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับ Beauty นะคะ ในช่อง YouTube สุวรรณโณออโต้ค่ะ สระบุรีนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ที่เห็นสีสันสดใสอยู่ข้างๆนะคะ ทุกคน เข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ แล้วเราก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ TOYOTA HILUX REVO นะคะ SmartCab เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก ค่ะ สวยมากๆทุกคน แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ สุวรรณโณจะไม่ค่อยได้รถที่แบบว่าเป็น Revo แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดามานะ นี่แทบจะแบบว่าหายากนะคะ บอกเลยนะ ถ้ารีบมาจัดมาจองกันได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นสียอดนิยมด้วยนะทุกคน ยอดนิยมยังไงนะคะ สีฟ้าคว้าซับนั่นเองนะคะ ปีนี้สีฟ้ากับสีเขียวมาใช่ปะเออ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูของมาเรามาดูรถกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าแบบเออ มีอะไรน่าใช้บ้างนะคะ สำหรับช่วงกระจังหน้าของเขานะทุกคน ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้นะคะ สวยงามมากนะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่เลยนะคะ โดดเด่นแบบนี้ แล้วก็โลโก้ที่ใหญ่มากๆทุกคนนะ เป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับเจ้าคันนี้ก็คือยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ก็จะมีตาไฟใสๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีน้ำเข้าไม่มีรอยแบบว่าให้รำคาญใจเลยนะ คันนี้ถือว่าแบบแนะนำเลยทุกคนสวยมากนะคะ เออ มา มาดูทางด้านของยางกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ดอกยางเหลือๆเลยนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะทุกคนนะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ นี่มันจะมี สามสิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบ อย่างนี้นะทุกคน สามสิบเอ็ด ก็คือเป็นสัปดาห์นะคะ ที่ทำขึ้นมานะคะ แล้วก็ปี ยี่สิบ แบบนี้เลยนะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ แม็กเท่มากทุกคน แม็กคือดุมากนะคะ อ่ะ ไล่มาที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ สวยๆแบบนี้นะ โลโก้ของเขานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็กันสาดนะทุกคน กันสาดแถมมาให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมือจับก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเม็ดอาร์คกันบ้างดีกว่านะคะ อ่ะ มาเจอบิวตี้ยังไงก็ต้องมาเจอเม็ดอาร์คแน่นอนนะคะ นี่นะคะ เรียงตัวสวยงามนะคะทุกคน อุ้ยสีเดียวกันเลย ประมาณนี้นะอ่านะทุกคนแคปเปิดได้ เท่ไม่ไหวนะคะโหช่องเก็บของเขาใหญ่มากเลยอ่ะ เออนะ ปังอยู่นะคันนี้นะคะเออใครสนใจเนาะก็ มาดูรถทดลองขับได้นะคะทางเราก็เปิดบริการทุกวันเลยเหมือนกันทุกคนรอ support นะคะท่านลูกค้าทุกท่านเนาะอ่ะไล่มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะคุณน้องนะคะเออมาด้านหลังก็จะมาเจอกล้องมองหลังนะทุกคนแบบนี้เลยนะ เจ้าคันนี้จะยังไม่มีการชนท้ายนะคะไม่เป็นไรอ่ะที่เปิดนะคะโครเมียมอีกตามเคยนะคะ โอเคแม็ก liner liner เป็นยังไงบ้างนะคะนี่เลยนะ สวยๆแบบนี้ทุกคนบิวให้เลยประมาณเก้าสิบ เก้าสิบห้าเอ้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคือสภาพสวยงามมากนะคะ โอเคแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะทุกคน สวยๆแบบนี้เลยอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะ อืม ข้างในก็คือสวยอ่ะอ้าวนี่ค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ เรียงตัวสวยงามมากทุกคนนะใครที่กำลังอยากได้รถ รีโวนะคะเกียร์ ธรรมดานะคะก็คือนี่เลยนะคะ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือเอามารีวิวให้ดูนะทุกคนเว้ยมีช่องใส่โทรศัพท์ด้วยนะตรงนี้ดูดิตอนแรกฉันคิดว่ามีช่องนี้ช่องเดียวเออนะ เออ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 สวยสวยค่ะสวย โอเคไปเดี๋ยว Beauty and มุงกี่นะคะจะพาไปชมด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะไปเลย มาเลยค่ะนี่นะคะที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นะคะเปิดแคปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านในนะคะบอกเลยว่าคุมโทนสีดำค่ะดำตัดกับสี อ่าน้ำตาลนะคะน้ำตาลเบาๆนะก็จะมีที่วางแขนนะคะตรงนี้นะแล้วก็เบาะนะคะที่แบบว่าตัดน้ำตาลนะคะพอกรุบกริบอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องอย่างรวดเร็วนะคะนี่ โอ้ยอุ้ยความเย็นเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ อ่าไม่ต้องสตาร์ทก็ได้นะคะเรามาดูเครื่องเล่นกันบ้างนะคะว่ามีอะไรน่าใช้กันบ้างนะคะสำหรับในส่วนของเครื่องเล่นนะคะทุกคนได้หมดเลยนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี ดี วี ดี นะคะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะนี่เปิดช่องนี้นะคะนี่ค่ะ เรียบหรูค่ะสมฐานะมากๆนะแล้วก็แอร์นะคะนี่ปรับได้หลายทิศทางมากๆนะทุกคนประมาณนี้นะคะนี่ความเย็นนะคะ อืมนี่ช่องใส่บุหรี่มีทั้งสองช่องเนี่ยเห็นปะ นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะเจ้าคันนี้ มีโหมด eco ด้วยนะคะทุกคนนะ ประมาณนี้เลยคือสวยมากนะคะนี่ อืม ช่องเก็บคงเก็บของแล้วก็เกียร์ธรรมดาด้วยนะทุกคน เชื่อว่าผู้บ่าวหลายท่านเห็นนะคะต้องชอบคันนี้แน่ๆเลยนะอ่ะน้องพาแพนไปดูด้านหลังหน่อย แพนดูด้านหลังหน่อยนะคะ นี่นะคะเบาะด้านหลังก็คือเป็นเบาะหนังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าเนาะ อ่าไปเลยจ้าเดี๋ยวเรามาดูหัวใจของรถกันดีกว่านะคะว่า หัวใจของรถเป็นยังไงกันบ้างนะคะนี่ไล่มาตั้งแต่แก้มฝั่งนี้เลยนะคะ อ่านะแก้มของเขาอะดูน็อตนะคะ ทุกคนเชื่อว่าเวลาเขามาดูรถกันเขาจะดูน็อตฝากระโปรงว่ามีรอยไขหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพอได้ซูมเข้ามานะคะ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่ารถนะคะ ยังไม่มีรอยไขนะคะนี่นะ ฝากระโปรงเดิมนะคะนี่จากโรงงานเลยนะคะโตโยต้าแบบนี้นะรูกลมนะคะคมกริบเนาะประมาณนี้ แล้วก็นะคะส่วนแผ่นกันความร้อนนะคะ ทุกคนก็คือมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะ แต่คือแบบว่า โอ้โห สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะทุกคนนะมองเผินก็คือแบบ สวยงามนะคะกิฟต์ล็อกของเขาก็คือสวยงามเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่เห็นไหม นี่รูกลมนะคะนี่ นะสัมผัสมาดูรถของจริงก็ได้นะคะ นี่ร้านเราเปิดบริการทุกวันนะคะ โอเคไล่มาช่วงคานหน้าบ้างค่ะ คานหน้ามีชนหนักหรือเปล่านะคะ ก็ไม่มีนะคะ นี่รูยังกลมนะนี่ ประมาณนี้ท่อหม้อนงหม้อน้ำก็คือสวยงามแบบนี้เลยนะคะอ่ะเชื่อว่าหลายท่านนะคะ คงอยากจะทราบราคาแล้วนะคะ แบบ โมเดลสวยๆแบบนี้นะคะรถสภาพดีแบบนี้นะคะ เราขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้กันเลยดีกว่านะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ เราเปิดราคาขายนะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับใครนะคะที่สะดวกผ่อนนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เออเนาะถ้าใครแบบว่า สะดุดตากับเจ้าคันนี้นะคะ มาจัดไปได้เลยนะทุกคนมาดูรถทดลองขับได้นะคะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ เปิดบริการทุกวันแล้วนะคะ อยากได้คันไหนหรือว่าอยากอยากให้พาไปรีวิวคันไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวบิวตี้นะคะ แล้วน้องมุ่งกี่นะจะพาไปชมทุกคันเลยนะคะ เออ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะบิวตี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด คลิปเด็ดๆนะคะ แล้วก็รถเข้าใหม่จากสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่สะดวกมานะ สามารถโทรเข้ามานะคะ สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ เออ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบิวตี้และบุ้งกี่นะคะ ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ